วันนี้มาที่ลับแลนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มี สวนที่เป็นตัวอย่าง ถือว่าเป็นแปลงสาธิตได้เลย
ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
นะครับ ที่ลับแลนี้ก็เป็นที่รู้จักกันเนาะ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับชื่อวิราชอินดีครับ เป็นคนที่ลับแล
คนลับแลแล้วก็
ปัจจุบันเกษียณอายุราชการ
อ๋อ
<laughs>
ทีนี้มี อะไร ข้อมูลตอนนี้มีแต่ เทคโนโลยีใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ
มีแต่ธุรกิจการเงินมีแต่ธุรกิจ
ครับ
อะไรเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีล้ำๆเข้ามาเป็นที่สนใจเลยลืมเกษตรกันไป
ครับ ลืมกันไป
พอลืมเกษตรไปปุ๊บเนี่ย ผมก็อยากจะ มี
อ่า
การ ถ่ายหรือว่าให้อาจารย์พาไปดู แล้วก็แนวคิดของอาจารย์เกี่ยวกับสร้างสวนภายในบ้าน
ครับ
ตื่นขึ้นมาก็ทำงานเลย แล้วก็มีรายได้ ปีหนึ่งก็ มีรายได้ เข้ามาเรื่อย
ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็เป็นรายได้เสริมนอกจากรายได้หลักเนาะ
อ่า
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้พืชสวนนะครับเดี๋ยวฟัง จากอาจารย์นะครับ มี ข้อแนะนำอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็ ที่นี่นะครับพอดีได้เริ่มทำตั้งแต่ก่อนเกษียณแล้ว
ครับ
เป็นเกือบ10 ปีเตรียมแผนวางแผนไว้
ครับ
ว่า เราจะอยากอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
โดยมีอยู่กับต้นไม้ซึ่งลดโลกร้อนด้วย เมื่อเราเลี้ยงดูมันแล้ว พอ เราได้อาศัยมัน นะครับ เราก็ได้อาศัยร่มเงาได้อาศัยบรรยากาศของเขาเราก็ยังได้ ผลผลิต มาช่วยในเรื่องของปุ๋ยยาการดูแลรักษาต่างๆ ได้พอสมควร นะครับเราไม่ต้องลงทุนต้องปลูกแล้วคือไม่ได้อะไรเลยคืนมาได้แต่ สภาพแวดล้อมไม่ใช่เราได้ผลผลิตออกมาสำหรับไว้ดูแลเขาปีต่อปีด้วยอีกต่างหากแนวคิดการเรามาอยู่กับธรรมชาติ ด้วย นะครับปัจจุบันซึ่ง มีแต่คนทำลายนะธรรมชาติเราอยากได้พื้นที่สีเขียว อยากได้ร่มรื่นวางแผนไว้ว่าอยากได้ความร่มรื่น ในบ้านเนี่ยในสวนเนี่ย ในรอบบริเวณบ้านนะซึ่งเป็นบ้านของเราไม่ใช่ที่เฉพาะที่นอน นะครับก็เป็นบ้านของเราทั้งหมดอยากได้สักความร่มรื่นสัก80%ก็ ตอนนี้ก็โอเคนะครับ เราได้อยู่ด้วยแล้วก็ ตอนเช้ามาออกกำลังกายสดชื่นนะฮะ ครับอยู่กับธรรมชาติ
พื้นที่นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณพื้นที่ใน4 ไร่ฮะทั้งบ้าน
สี่ไร่ สี่ไร่นี้
บริเวณ
สร้างเงินได้เท่าไหร่ครับพืชทั้งหมดเลยครับประมาณ
ก็มันไม่แน่นะ
หลัก
มันไม่แน่ก็หลักแสนนะครับ
หลักแสน
หลักแสนนะ
พื้นที่สี่ไร่นี้สร้างเงินหลักแสนมี
ครับครับมีทั้งบ้านทั้ง สิ่งปลูกสร้างด้วย
อ่า อ่า
4 ไร่
ชนิดของพืชมีอะไรบ้างครับ
ก็มีมะยงชิดเป็นหลัก นะครับ
สายพันธุ์
สายพันธุ์ของแม่ย่าสุโขทัยเอามาจากสุโขทัยกับทูนเกล้าบ้างเล็กน้อย
ครับ ครับ
แล้วก็ทุเรียนตอนนี้กำลังลงทุเรียน
ครับ
แทรกเข้าไปเป็นคล้ายๆลักษณะส่วนผสม
ครับ
มีขนุนมีหลายๆอย่างนะครับแต่เน้นหนักไปทาง มะยงชิด
รายได้หลักที่มะยงชิด
มะยงชิดแล้วทุเรียนเพิ่งเริ่มยังไม่เริ่มให้ผลผลิต
ในอนาคตก็จะได้ทุเรียนด้วย
ก็คิดว่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับพอปีแล้วก็มีเริ่มออกดอก มาบ้างแล้วทุเรียน นะ
แล้วพืช ด้านล่าง ได้มีรายได้หรือว่าได้ใช้สอย ประโยชน์ มีพืชอะไรบ้างครับ
ด้านล่างก็เยอะแยะฮะ อยู่ที่แปลงข้างหลังนะครับทั้งผักโต๊ะผัก
ครับ
พื้นบ้านผัก ล้มลุก
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นผัก อาหารประจำของพื้นเมือง
พื้นเมือง อ่า
นะครับเสริมผักหวานบ้านผักต่างๆก็ปลูกตามฤดูกาล
พริกขี้หนู
ข้างล่างครับ มะนาวก็มีครบ
โหระพากะเพรา อ่า
นะ
ใบชะพู
ครับ
อ่า
เป็นพืชสำหรับซึ่งเราใช้ในการ ประกอบอาหารดำรงชีวิตนะฮะ
ประกอบอาหาร ไม่ต้องซื้อ
ไม่ ต้องซื้อปลอดสารพิษ
ตื่นมา
เน้นเพราะนั้น
ตื่นมาก็เดินเข้าไปก็ไปเก็บเลย
ครับครับ
แล้วมาประกอบอาหาร
ครับใช่ใช่
แล้วรดน้ำต้นไม้
ใช่
ให้ปุ๋ยอะไรทำนองนี้
ออกกำลังครับ
ทีนี้การทำเกษตรอยู่ใน บ้านตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาเรื่อง สารเคมีครับม
อื
ี
ม
พวก โรคแมลงอะไรต่างๆเราต้องฉีดทีนี้มันจะเป็นอันตรายเลยสิ
อ่า ไอ
แก้ไขยังไงครับ
ไอส่วนนี้เราใช้น้อยมากถ้าถามว่าไม่ได้ใช้เลยเนี่ยไม่ใช่นะใช้น้อยมากแต่
อ๋อ ครับ อืม
เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก หลักเราหลักๆเลยก็คือใช้ ชีวภาพ นะครับใช้ชีวภาพพวกน้ำส้มควันไม้ส้มสายชู
อ๋อครับ อะไรทำนองนี้
ครับ
อ่า
ก็มีตัวผลิตภัณฑ์ของ RD
2551
2551มาช่วยเสริมพวกนี้ก็ทำให้
อ๋อ
รู้สึกว่าต้นมันจะแข็งแรง
อืม
แข็งแรงก็ศัตรูต่างๆก็จะน้อย
อ่า
ที่ได้ทดลอง
ลงตัวมากี่ปีแล้วครับ
แล้วก็ใช้เสริม ลงตัว เริ่มผลผลิตนะฮะ
ครับ
ที่ ใช้ RD แล้วก็ใช้ ชีวพันธุ์พวกนี้นะครับ
ครับ
ก็ประมาณ3 ปี 4 ปีขึ้นปีที่4 3 ปีผ่านมา
3 ปี อ่า มีคนสอบถาม
ก็
ตำแหน่งหรือว่า ตำแหน่งพื้นที่เนาะแล้วก็เบอร์โทรเนี่ย ให้เบอร์สักหน่อยได้ไหมครับ
เอาได้ครับ
ครับ
0979867559 อยู่ที่
หมู่
ตำบล เทศบาลตำบลศรีพนมมาศ
อ๋อสี
อำเภอลับแลใจกลางอำเภอลับแลเลยฮะ
ลับแลถือว่าเป็นพื้นที่ที่
เออ
ส่งออกทุเรียน สำคัญของประเทศเหมือนกัน
ใช่ครับ
เนาะเป็นพื้นที่ที่
ใช่ ใช่
ผลิตทุเรียน
ใช่ครับ
มีชื่อเสียง
ใช่ครับ
มานานมาก
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มีพันหลงพันหลิน
พันหลงพันหลินพันชื่อ
แล้วก็มีหมอนทอง
ครับ
เป็นการทำการค้าเลยเนาะ
ใช่ ใช่ขึ้นชื่อของลับแลก็คือพันหลง
ขึ้นชื่อเลย
หลงลับแลกับหลินลับแล ครับ
สำหรับชาวสวนที่อยากจะดูว่าวิธีการของอาจารย์
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างก็มาได้
ได้ครับ
ขับรถมาแป๊บเดียวเอง
<laughs> เออ
เราโทรเข้ามานัดแนะซะก่อน
ได้ครับ ได้
มาดูว่าอาจารย์ทำแล้ว ได้ผลเป็นยังไงบ้าง
<laughs>
หรือท่านที่เกษียณแล้วก็อยากจะ
ใช่ ใช่
ทำบ้าง
ได้ครับได้ได้
มาดูแปลง มาสร้างประโยชน์เนาะ เพราะว่าเกษตร เป็น อาชีพหลักของประเทศ
ครับ
จะลืมเลือนไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเราไปเสี่ยงเล่นหุ้น
อ่า
เราไปเสี่ยง อะไรเทรดทองไป
ครับ
อะไรอะร่วมลงทุนอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เกิดธุรกิจสีเทาอะไรขึ้นมาเสียหายเงิน เป็นจำนวนมาก
ครับ
นะก็อย่าลืมคลิปนี้ก็จะเน้นไม่ให้ลืมอาชีพของ
ใช่
ชาวไทยดั้งเดิมและเป็นหลักและสำคัญคงจะมีเป็นอาชีพที่ พึ่งพิงไปอีกนานเนาะ
ใช่ครับ
การเกษตรนี่เนาะ
ใช่ครับใช่
อาจารย์คิดว่าการเกษตรมีความสำคัญมากน้อยเพียงใด
ก็สำคัญกับชีวิตเราอยู่แล้วตื่นมาก็ ต้องเจอผลิตภัณฑ์เกษตรอยู่แล้วนะฮะไม่เรื่องอาหารการกิน
อืม อืม
แล้วก็ ด้านสุขภาพทุกวันนี้
อืม
ก็คือสุขภาพเราก็ อยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติใช่ไหมครับได้ออกกำลังกาย นะฮะ อันเนี้ย
ได้ความรื่นรมทางจิตใจ
ได้ความ จิตใจและร่างกายด้วย
อ่า
อย่างเงี้ยครับพอเห็นต้นไม้เจริญงอกงามอยู่กับ แมกไม้ธรรมชาติเราก็มีความสุข
ครับ
ร่างกายก็ดูสดชื่นดู โรคภัยก็ไม่ค่อยมี
ครับ
แม่บ้านแต่ก่อนอยู่ในเมือง
ครับ
อยู่อีกหลังนึง
ครับ
นะครับเป็นโรคภูมิแพ้
ครับ
กลางคืนนี่ ต้อง
อาการออกมา
อาการออกเลยฮะเป็นภูมิแพ้หายใจไม่ค่อยออกแต่พอมาสร้างอยู่ตรงนี้เนี่ย
ทำให้ อืม
นะครับรู้สึกมันจะมี มีกรอง
บำบัด
การกรองบำบัดนะกรองธรรมชาติ
ครับ
ให้เราฝุ่นพวกละอองไม่ค่อยมีเพราะสดชื่นเดี๋ยวนี้ไม่เป็นเลยภูมิแพ้
ครับ ครับ ครับ
เนื่องจากแพ้ไปเทสมาแล้วแพ้ฝุ่นแพ้อากาศอย่างเงี้ย
เขาเรียกธรรมชาติบำบัดเนาะ
นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทานยา
อ่า อ่า
ไม่ต้องทานยารักษาโรคภูมิแพ้เลยของแม่บ้านมาอยู่ตรงเนี้ยมาอยู่ในเนี้ย
อ่า อ่า ครับ
อยู่กับธรรมชาติ
ก็เป็นวิถีไทยที่ทำให้อายุไข
ครับ ครับ
นะของเรายืนยาว
ใช่
แล้วก็ ไม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ
ครับ ครับ
เพราะว่ามีธรรมชาติบำบัด
ใช่ใช่
อันนี้อาจารย์พาไปดูสักนิดหนึ่งครับว่าเป็นไงบ้าง
ได้ครับได้ เริ่มแรกเรามาลงก่อนก็คือมะยงชิด
ครับ
เพราะเราคิดว่าตอนนั้นยังไม่ได้เกษียณ
ครับ
ก็คิดว่ามาลงมะยงชิดปลูกมะยงชิดมันจะดูแลง่าย
ครับ
พอพ้นปีแล้วมันก็ไม่ตายแล้ว
ครับ
แรงพอมันติดแล้วแรงก็ไม่ตายขาดน้ำก็ไม่ตายมะยงชิดมันจะทน
ครับ มะยงชิดต้องห่อด้วยไหมครับ
ไม่ได้ห่อ
ครับ
ไม่ต้องห่อครับ
ครับ
ไม่ต้องห่อ
ปล่อยเลย
ถ้าห่อเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลย
<laughs>
มันลูกเล็กแล้วก็ห่อยาก
เออ ครับ
ไม่ได้ห่อครับไม่ได้ห่อ
เออ ลูกค้าเลยครับตลาด
ลูกค้าตลาดนี่
ประจำลูก
ประจำขายทางออนไลน์
ครับครับ
เป็นหลัก
ครับ
นะครับก็มีลูกค้า
อืม
จองข้ามปี
อ๋อครับ
จองข้ามปี นะ เราทำ คุณภาพนิดนึงปลอดสารด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ลงทุเรียนแทรก
แต่ทุเรียนนี่ก็งามดีนะ
อันนี้เป็นหมอนทอง
เอองาม
อันนี้ได้ ประมาณ 3 ปี
งามดี
3 เดือน
ครับ
ปีแล้วเป็นดอกเราไม่ได้เอาเด็ดทิ้ง
อืม
ต้นนี้นะเพิ่งเป็นปีแรก
แต่ปีนี้ได้แล้วเนี่ย
ปีนี้จะ
ได้แล้ว
เอาละเพราะลำต้นขนาดก็ได้
อ่า ครับ
นะครับกิ่งบางกิ่งก็ได้ละ
ครับ
นะครับกำลังทำใบเพื่อสะสมอาหาร
อืม
ได้จะอีกสัก2 ชุด
ครับ
ชุดนี้และชุดหน้าก็
อืม
จะลอง ทำอันนี้
ส้ม
เริ่มเป็น
ส้มจี๊ด
อันนี้เป็นส้มจี๊ด เอามาแต่ง
สวยนะ
เอามาแต่งเอาเป็นไม้ตกแต่ง
อ่า อ่า
ทานเปรี้ยว
อ่า
จี๊ดเลย
ครับ
นะครับทานไม่ได้แต่ว่า
อืม
เป็นไม้ประดับไป
หยอดอาดีด้วยไหมครับเนี่ย
ยอดครับ
อืม เยี่ยมเลย
ในนี้หย
ลูกใสสวยเลยนะ
อดทุกต้น
ครับ
ดี
ครับ วิธีการใหม่เนาะ
วิธีการใหม่
ดูแลง่าย ฝรั่งนี่แหละครับ
อันนี้ก็ปลูกแทรกไว้
เออ
ได้พันธุ์มาก็เป็นพันธุ์ ของเปาซือ
อ่าไส้แดง
ไส้แดง
ไส้แดง
เริ่มเป็นแล้วทีนี้ก็ตัดแต่งกิ่งไว้มันสูงเกินมันคุม
อืม ครับครับ
เอาไว้
อืมสวยดี
ดู
ต้นทุเรียนนี้เราติดตาเพื่อ
ทุเรียนอันนี้ต้นเดิมเป็นหมอนทองมาปลูกแทรกไว้
เออ
นะครับแล้วก็ มันมีหมอนทองปลูกไว้เยอะละ40-50 ต้น
ครับ
ผมก็อยาก เป็นหนามดำโอฉี
ครับ
เอามาทาบฮะ
อืม
โอฉีเปลี่ยนยอดเป็นโอฉี
อืม
อันนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วติดแล้วเสร็จแล้วยอดมันจะตัดยอดเดิมมันเราจะตัดทิ้งเสียดาย
ครับ
ก็เลย ทาบออก เอายอดมันเอาไปปลูกต่อที่
อืม อืม
ยอดที่เราจะตัดทิ้งเปลี่ยนเป็นโอฉีแล้วนะฮะ
อ๋อ
เราก็ทาบไว้เลยทาบพร้อมกันเลย
อ่า ครับ
ทาบยอดบน
อืม
พอนี้ติดอันนี้ติดตัดยอดออกไม่ต้องทิ้ง บางทีเราตัดยอดมันทิ้งเสียดายมันยอดหมอนทองซึ่งยาวๆอยู่อย่างเงี้ยยอดเดิมเพราะอันนี้มันไม่ใช่ต้นตอ
ครับ อืม อืม
ปลูกหมอนทองแต่ใจเปลี่ยนใจจากเปลี่ยนเป็นโอฉี
อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือหมอนทอง
อันนี้หมอนทองยอดเดิม
อืม
ตัดออกดีกว่าตัดทิ้ง
อืม อืมแยกต้นแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
แยกออกมาแล้วครับแยกมา
อ่า
ตัดลงมาได้ ตัดมาจากตรงนี้ครับ
อืมติดละ
ติดแล้วครับ
เกิน45 วันแล้วเนาะ
เกินครับเกือบ3 เดือนแล้วมั้ง
เออ
ครับเกิน
อืม ด้านไหนก็คล้ายๆคลึง
ด้านในก็ปลูกแทรกไว้
คล้ายคลึงกันเลย
ทั่วปลูกแทรกไว้
อืม
อันนี้ต้นใหญ่ไม่แพงไปทางนี้ก็ได้
อืม
ลองกองก็หมดแล้ว
เออ
มีให้ชิมบ้างเก็บไปแล้วนะครับหมด
อ๋อมีลองกองด้วย
มีครับ
อืม
ตัดไปแล้วเดี๋ยวไปได้ชิมตัดไปอยู่ในบ้าน
อืม
อยู่ที่ห้อง อยู่ในบ้านนะเดี๋ยวได้ชิมรส
อืม
ครับ
ครับ
ตัดไปรอด็อกเตอร์อยู่
มีขนุนด้วย
ขนุนนะ
มะละกอมะอึก <laughs> ใช่ไหม
อันนี้ครับครับเป็นลักษณะส่วนผสมอันนี้มะเอิกนี่น้ำพริก
มะอึกเอาไว้ เออใส่น้ำพริก
กะปิ
เออสุดยอดเลย
น้ำพริกกะปิ บางคนก็ไปใส่กับส้มตำ
ครับ
อันนี้พันธุ์
อืม
มูซันคิงทดลอง
ครับ
ปลูกเป็นต้นคู่
อืม โอ้ใบอย่างงาม
อันนี้มูซันคิงปกติใบมูซันคิงมันเล็กนะครับ
อืมใช่
มันจะเล็กยอดจะเลื้อยหน่อย
ครับ
ยอดจะเลื้อย
ใบอย่างงามเลย ทั่วทั่วทั้งสี่ไร่ก็คล้ายๆกันแบบเนี้ยเนาะ
คล้ายๆกันครับเป็นคล้ายๆลักษณะสวนผสม
อืม เออ ครับ
มีมะยงชิดเป็นหลัก
อืม
นะ อันนี้ก็มังคุด ได้ทาน
เออ
อันนี้หมอนทองปลูกเป็นลักษณะต้นคู่
มีมังคุด เออ
เพราะพื้นที่เรา เหลือจำกัดแล้วนะฮะ
ครับ
ไม่ได้มีเป็น10 ไร่100 ไร่เหมือนเขาก็ต้อง
อืมอืม
ปลูกเพื่อ
ให้สูง
ลองปลูกต้นคู่เพื่อให้ ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ อันนั้น2
มี
ปีกว่า2 ปีนะฮะ
เออ เออ โอ้
อันนี้ปลูกต้นเล็ก
อืม
ชุดนี้ปลูก2 ปีอยู่ในนี้หลายต้นนะ
อืม
นี่3 ปีกว่า
ก็ถือว่าโตเร็วนะ อ่า ถ้า
อันนี้มาปลูกใหม่ปีกว่า
ถ้าเราปล่อยให้สูงก็ให้ผลผลิตด้านบนเลย
ใช่ครับก็คิดไว้ว่าจะทำ
ด้านล่างนี่ก็เป็นมะยงชิด
อีกชั้นนึงมายงชิด
อ่า มะยงชิดกับไอ้พวกลองกองนี่ก็อยู่ด้านล่างเนาะ
บนก็ ลองกอง ด้านล่างผสมผสานกัน
อืม อันนี้ก็กำลังแตก
กำลังแตก
เออ
พอ งามมัน
อืม
ชิดแล้วก็เอาข้างๆค่อยๆออก
อืม
ตอนนี้เป็นพี่เลี้ยงไปก่อน ตอนนี้เป็นพี่เลี้ยงไปก่อน
ครับ ชะอมแล้วก็เอาไปทอดไข่ได้ นะเอาไปแกง
แม่บ้านเก็บไปตลาด
เออ
ได้ ฮะ
กล้วยตะไคร้
อันนี้ผักโต๊ะเอาไว้ตอนนี้ไม่ได้ปลูกฮะเป็นโต๊ะเปล่าๆอยู่
เออ เออ เออ
ไปช่วงฤดูหนาวก็มีผักบ้าง
ผักไผ่ก็
ผัก ไผ่ผัก
เต็มไปหมดเลย
ตำแยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้
อืม
เป็นโต๊ะไม่ปวดหลังอันเนี้ย เวลาเราทำอายุมากขึ้น
อ๋อ เออ
ดีอย่างคือ
เออ
เราดูแลง่าย
อืม
ปลูกถอนหญ้าอะไรต่างๆง่ายฮะไม่ต้องก้มเงย
อืม อ่า
อายุมากขึ้นเป็นผักโต๊ะ
เรียบร้อยดี
อันนี้เนี่ยครับต้นชุดนั้นนะ ต้นเดียวกับที่ เมื่อกี้ปีกว่าครับ
อืม ยอดแตกพุ่งสวยมากเลยนะ
นะฮะ
อืม สวย
อาดีมีส่วนไหม
ครับ ต้นสะอาดนะ
สะอาดไหมครับ
อืม
สะอาดนะ
สำคัญตรงโรคนี่แหละทุเรียนนะ
ครับ
โรคแมลง
ถ้าแข็งแรงโรคจะน้อยผมว่านะ
อืม
ครับหนึ่งทำให้เขาแข็งแรงก่อน อันนี้ครับก็เป็นต้นคู่
โอ้เนี่ยสวย
เป็นต้นคู่ปีนี้ว่าจะ
อืม
เริ่ม ฝึกทำดอกก่อน <laughs> ถ้าติดก็จะเอาบ้างคงไม่ให้เป็นเยอะ
อืม
อันนี้เป็นลักษณะปลูกทดลองทั้งมีทั้งต้นคู่ต้นเดียว
ครับ หมอนเนาะ
ครับหมอนครับอันนั้นมาเปลี่ยนยอดเลยโตเร็วมากครับเป็น โอฉีหนำดำ
อืมอืม
เปลี่ยนยอดตั้งแต่โคนเลยฮะ
อืม
โตเร็วมากแป๊บเดียวไม่กี่เดือนเป็นขึ้นเป็นเมตรเลยฮะ
อืม
นี่ครับ ปีนี้ครับปลูก เอามาทาบ
อืม
เอาต้นมาปลูกเลยฮะ
อืม
ต้นโอฉีมาปลูกแล้วก็เปลี่ยนยอดนะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เป็นโอฉี เป็นหนามดำ เร็วมากเป็น ไม่กี่เดือนนะครับเป็นเม็ดเลยฮะ
อืม
แตกไม่หยุดเลยฮะ
อืม
ลักษณะโอฉี มันจะเรื่อยๆนิดนึงยอด
ครับ
ต้องคอยตัดคอยแต่งอยู่เรื่อย
โดยใช้ เทคนิคเนาะ
ครับครับ
เทคนิค เดี๋ยวให้อาจารย์ล่ำลาท่านผู้ชมนิดนึงหลังจากที่พาชมสวนแล้วก็ผม Dr. Gon Sukkasem ก็ คัดเลือกนะครับสิ่งที่ดีๆให้ท่านผู้ชมก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ กรุณาอธิบายแล้วก็พาชมสวนเดี๋ยวให้ ส่งท้ายกับท่านผู้ชมนิดนึงสั้นๆครับครับ
ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ซึ่ง ในปัจจุบันนี้ ภาวะ ต่างๆโลกร้อนบ้าง
ครับ
นะครับสุขภาพร่างกายบ้างสารพิษต่างๆ เยอะแยะมากมายที่เข้ามา
ครับ
เราสร้างได้พวกนี้เราสร้างภูมิต้านทาน
ครับ
ให้กับร่างกายและเป็นที่อยู่อาศัยของเรา
ครับ
นะครับ เราเลือกได้เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปหาซะทุกอย่าง แล้วเราได้อยู่อาศัยกับธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ดีทั้ง ร่างกายทั้งจิตใจก็อยากจะฝาก ผู้ที่ ยังไม่ได้ คิดจะเริ่มปลูกนะครับอยากให้หันมาทางเกษตรมาดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะครับ เป็น เสริมสร้างความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่ของเราได้ด้วย นะครับ ได้ทั้งออกกำลังได้ทั้งกายทั้งจิตใจ ครับกับความร่มรื่น กับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานะครับใช้เวลานะครับถ้าสิ่งก่อสร้างเนี่ย ถ้าเรารักแล้วก็สนุกกับมันก็ใช้เวลานานก็จริงแต่ว่าแป๊บเดียวมันเพลินไปวันวันเพลินสนุกกันไปลืมเลยวันเวลาเร็วมากถ้าเรามาเริ่มทำเกษตร แต่ว่าเน้นนิดนึงก็คือ คนจะปลอดสารพิษเข้าไว้ นะครับ ผมใช้ทั้งสองอย่างคือทั้งอินทรีย์เคมี นะครับแต่เน้นไปทางเคมีก็คือพวกปุ๋ยพวกอะไรก็เอามาเสริมบ้างโดยเฉพาะช่วงให้ผลผลิต นะครับแต่ เน้นอินทรีย์เนี่ย80เคมีมาเสริมสัก20ประมาณนั้น
ครับ
นะครับก็อยากจะฝาก ทุกท่านนะครับถ้าสนใจ เรื่องการปลูกการดูแลรักษา อยากมีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ ที่สุขภาพร่างกายจิตใจแข็งแรง
ครับ
ก็อยาก แนะนำครับ
ครับก็ เดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เราจะคุยกันเรื่อง เกษตรสีเขียวนี่แหละเนาะ
ครับ
เกษตรสีเขียวที่สร้างรายได้ภายในบริเวณบ้านของเรา
ครับ
เป็นรายได้ เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็แล้วแต่
ครับ
ในการออกแบบนะ
ครับ
ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามมานะครับจนถึง ช่วงตอนจบเลย เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะเชิญ ท่านที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความคิดดีๆนะครับสร้างประโยชน์เพื่อพัฒนาเกษตรของคนไทยให้ ดีขึ้นแล้วก็เกิดต้นแบบที่ดี ที่จะ นำไปศึกษาเพื่อประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี